บุคคลคนหนึ่งครับ ถูกนับถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในด้านสถาปัตยกรรมของโลกคนหนึ่ง ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บุกเบิกสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ ซึ่งกลายเป็นรากฐานในการเรียนและการออกแบบจนถึงปัจจุบันครับ จนกลายมาเป็นสถาปัตยกรรมสากล บุคคลคนนี้มีชื่อว่า วอลเทอร์ โกเปียส ครับ Main Stand Story และวันนี้ผมจะมาเล่าถึงบ้านที่วอลเทอร์ โกเปียส เป็นผู้ออกแบบมีชื่อบ้านว่า GROPIUS HOUSE ขอมาพูดถึงประวัติของวอลเทอร์ โกเปียส ก่อนนะครับ วอลเทอร์ โกเปียส เป็นสถาปนิกชาวเยอรมันครับ เกิดวันที่ สิบแปด พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ถึง ห้า กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า วอลเทอร์ โกเปียส เป็นสถาปนิกชาวเยอรมัน เป็นผู้ก่อตั้งเบาเฮาส์ในไวมาร์ เบาเฮาส์คือโรงเรียนของประเทศเยอรมันครับที่สอนเรื่องศิลปะและวิจิตรศิลป์ และถือว่าเป็นแนวทางที่โด่งดังในเรื่องการออกแบบและเผยแพร่แนวคิดการสอนในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ครับ ไวมาร์ครับ เป็นนครประเทศเยอรมนี ซึ่งมีชื่อเสียงด้านมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของโลก โกเปียสครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญด้านประวัติศาสตร์ที่ได้รับการยกย่องเช่นเดียวกับ ฮิวโก้ อัลวา เฮนริก ฮันโต และก็แฟรงค์ ลอยด์ ไรท์ครับ ว่าเป็นผู้บุกเบิกสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ ซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญในการเรียนและการออกแบบจนถึงปัจจุบันครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงบ้านที่วอลเทอร์ โกเปียส เป็นผู้ออกแบบ นั่นก็คือ GROPIUS HOUSE ครับ บ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ที่เมืองลินคอล์น รัฐแมสซาชูเซตส์ ใกล้เมืองบอสตันที่สหรัฐอเมริกาครับ โอเคครับ บ้านหลังนี้ครับ เอ่อ มีทั้งหมด สอง ชั้นครับ และมีชั้นใต้ดินชั้นหนึ่งครับ ครับ เรามาดูแปลนชั้นแรกกันก่อนดีกว่า แปลนชั้นแรกนะครับ เมื่อคุณเดินเข้ามานะครับ คุณจะเจอโถงทางเดินครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นห้องทำงานของ Walter Gropius ครับ เอ่อ ห้องนี้นะครับจะติดกับ Living Room นะครับ หรือห้องนั่งเล่นนะครับ สามารถเดินทะลุเข้าหากันได้นะครับ แล้วก็ขวามือนะครับก็จะเป็นห้อง Living Room หรือห้องนั่งเล่นนั่นเองครับ พอเดินไปข้างบนนะครับ อยู่ซ้ายมือก็จะเป็นห้อง Dining หรือห้องรับประทานอาหารครับ เท่าที่ผมดูมานะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เหมือนจะเป็นปูนเปลือยนะครับ หรือสไตล์คล้ายๆสไตล์ loft ผมคิดว่าอาจจะเป็นแนวคิดมาจากสไตล์ loft เออหมายเลขสิบนะครับ เขาเขียนไว้ว่ามันเป็น living room แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องครัวครับ แล้วก็ซ้ายมืออีกห้องเก้า หมายเลขเก้านะครับ ก็ผมคิดว่าก็เป็นห้องครัวอีกเหมือนกันครับ ส่วนห้องที่แปดนะครับ จะเป็น เอ่อ ห้องนอนของแม่บ้านนะครับ ส่วนห้องที่เจ็ดกับหกก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องที่เจ็ดจะเป็นห้องน้ำของแม่บ้านนะครับ นะครับ ห้องที่สองนะครับ ชั้นสอง พอคุณขึ้นบันไดมาครับ คุณจะเจอโถงทางเดินครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นห้องแต่งตัวนะครับ แล้วก็ก็จะเป็นติดกับห้องน้ำนะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็น Master Bedroom หรือก็ห้องนอนใหญ่ครับ พอออกมาปุ๊บนะครับ เอ่อ หมายเลขหกนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนของแขกครับ พอเดินออกมาด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนเด็กครับ แล้วก็อันที่แปด ผมคิดว่าจะเป็น ผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องนอนติดกันเหมือนกันครับ แล้วก็ข้างอันที่เก้านะครับ ก็จะเป็นเอ่อระเบียงของชั้นสองนะครับ ส่วนห้องที่สิบคือห้องเย็บเสื้อผ้าครับ อันนี้เป็นแปลนหลังคานะครับ อันนี้จะเป็น elevation นะครับ อันนี้เป็น elevation ด้านหน้านะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น elevation ด้านซ้ายนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็น elevation ด้านหลังครับ แล้วก็จะเป็น elevation ด้านขวาครับ เอ่อ บ้านหลังนี้นะครับ ชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะครับ ผมเท่าที่ผมไปดูมาจากแปลนจริงนะครับ ผมเทียบขนาดมาจากแปลนจริงๆนะครับ ผมจะมีภาพให้ดูในตอนหลังนะครับ ว่าแปลนจริงเขาเป็นยังไงนะครับ เอ่อ บ้านหลังนี้ชั้นหนึ่งกับชั้นสองสูงประมาณ สองเมตรแปดห้าครับ โดยประมาณนะครับ แปลนชั้นแรกนะครับ ไอ้ตรงทางเข้านะครับ กว้างประมาณเมตรหนึ่งครับ ผมจะตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ แล้วก็โถงทางเดินนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองเมตรแปดครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ห้องน้ำนะครับ กว้างประมาณเมตรสามห้านะครับ แล้วก็ลึกประมาณเมตรห้าสิบห้านะครับ เอ่อ ด้านขวานะครับ ห้องทำงานนะครับ กว้างประมาณ สามเมตรห้าครับ แล้วก็ลึกประมาณ สองเมตรสามสิบ แล้วก็ห้องนั่งเล่นนะครับ กว้างประมาณ สี่เมตรครับ แล้วก็ลึกประมาณ ห้าเมตรหกครับ แล้วก็ห้องกินข้าวนะครับ เอ่อ ตัวต้องบอกว่ามันมีสองระยะนะครับ เพราะว่าไอตัวห้องทำงานมันเอียงเข้า มันเอียงลงมานะครับ เอ่อ ตรง เอาผมจะเริ่มจากด้านขวามือก่อน ด้านขวานะครับ ลึกประมาณ สามเมตรสองนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายลึกประมาณ สองเมตรเจ็ดนะครับ แล้วกว้างประมาณ สามเมตรห้าครับ แล้วห้องครัวนะครับ มันลึกเมตรเจ็ดครับ อีกห้องหนึ่งก็ประมาณเมตรเจ็ดเหมือนกันครับ ตีไปประมาณเมตรเจ็ดครับ แล้วก็ห้องแม่บ้านนะครับ กว้างประมาณ สามเมตรสี่ครับ แล้วก็ลึกประมาณ สองเมตรสองครับ อันนี้ เอ่อ ตรงห้องเล็กๆนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นห้องเก็บของหรืออะไรประมาณนั้น ผมคิดว่าเอาไว้สำหรับเก็บของของแม่บ้าน หรืออาจจะเป็นตู้เสื้อผ้าก็ได้ครับ เอ่อ มันกว้างตีรวมๆประมาณเมตรหนึ่งครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับของแม่บ้านนะครับ เอ่อ กว้างประมาณสองเมตรสองครับ ต่อไปนะครับเป็นชั้นสองนะครับ ชั้นสอง ลึกประมาณสี่เมตรสองครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ลึกประมาณสองเมตรห้าครับ แล้วก็ห้องแต่งตัวนะครับ ลึกประมาณเมตรเก้านะครับ ข้างห้องน้ำข้างในนะครับ เอ่อ ลึกประมาณสองเมตรหกครับ แล้วก็ Master Bedroom นะครับ กว้างประมาณสี่เมตรหนึ่งครับ แล้วก็ลึกประมาณสามเมตรครับ ส่วนห้องนอนแขกนะครับ กว้างประมาณสามเมตรสองครับ แล้วก็ลึกประมาณสี่เมตรครับ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนเด็กนะครับ ห้องนอนเด็กกว้างประมาณสี่เมตรครับ แล้วก็ลึกประมาณสามเมตรสองครับ ไอตัวส่วนเลขแปดผมคิดว่าเป็นเตียงนอนเหมือนกันครับ เอ่อ ตัวนี้เอ่อลึกประมาณสามเมตรครับ แล้วเท่าที่ผมดูนะครับ มันจะมีส่วนม่านกั้น ผมคิดว่าน่าจะเป็นม่านกั้นที่มันยืดออกมานะครับ น่าจะเป็นแบบม่านไว้กั้นสามารถปิดได้นะครับ แล้วก็ตรงระเบียงนะครับ กว้างประมาณสี่เมตรหกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลนจริงนะครับ อันนี้จะเป็นแปลนชั้นใต้ดินที่ผมหาไม่ได้นะครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับว่าผมหาแปลนชั้นใต้ดินไม่เจอจริงๆครับ แล้วก็จะมีแปลนชั้นอื่นด้วยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นชั้นแรกนะครับ ที่ต้องบอกว่า เอ่อ หน่วยวัดของเขาเป็นฟุตนะครับ อันนี้เป็นแปลนจริงนะครับ ที่ เอ่อ ผมคิดว่าเป็นของ Walter Gropius เป็นผู้เขียนจริงๆนะครับ แล้วก็จะเป็นแปลนชั้นสองครับ เอ่อ ผม เอ่อ แปลนที่ผมทำมาอาจจะไม่ได้ละเอียดเท่ากับแปลนจริงนะครับ แต่ผมแค่คิดว่าทำโดยรวมๆที่เท่าที่ผมสามารถมองได้นะครับ เพราะว่าขนาดมันเล็กมากครับ เอ่อ บาง บางตัวผมอาจจะมองไม่ค่อยชัด หรืออาจจะมีข้อผิดพลาดในตอนคำนวณนะครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ผมตีประมาณหนึ่งฟุตเท่ากับสามสิบเซนนะครับ แล้วก็หนึ่งนิ้ว สองจุดห้า นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ